เที่ยงวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายน บนท้องฟ้าเหนือเมืองเล็กๆ อย่างปรายากรันเด อากาศแจ่มใสไร้เมฆ แต่กลับกลายเป็นฉากหลังของเหตุการณ์ระทึกขวัญที่ไม่มีใครคาดคิด บอลลูนลมร้อนขนาดใหญ่กำลังลอยสูงขึ้นช้าๆ โดยมีผู้โดยสารจำนวน 21 คน ซึ่งรวมทั้งครอบครัว พ่อแม่ลูก และนักท่องเที่ยวที่หวังจะชมโลกจากมุมมองใหม่ แต่แล้วเสียงดังป๊อกหนึ่งครั้งก็ดังขึ้นจากตัวบอลลูน ระบบควบคุมเริ่มล้มเหลว บอลลูนเริ่มสั่นคลอน แก๊สรั่วไหล ความร้อนใต้ใบพัดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเริ่มมีแสงประกายไฟกระพริบวาบออกมาจากตัวเครื่อง ขณะที่บอลลูนลอยลงใกล้พื้นดิน ผู้โดยสารและกัปตันรวม 13 คนกระโดดลงมา บางคนกระแทกพื้นหญ้าอย่างแรง บางคนตกลงในพุ่มไม้รกชัฏ หลายคนบาดเจ็บ แขนขาหัก แต่พวกเขารอดชีวิต แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะ เมื่อผู้โดยสารกระโดดลงมา น้ำหนักบนตะกร้าลดลงอย่างรวดเร็ว บอลลูนที่ควรจะหยุดเคลื่อนไหว กลับลอยขึ้นฟ้าอีกครั้ง และคราวนี้ไม่มีใครควบคุมมันได้อีกแล้ว เปลวไฟที่เคยกระพริบเบาๆ กลายเป็นกองเพลิงมหาศาล ระบบแก๊สเกิดระเบิดเล็กน้อย ส่งผลให้ไฟลุกโชนลามทั่วทั้งตัวบอลลูน ขณะที่ผู้โดยสารอีก 8 คนต้องเผชิญกับนรกบนฟ้า ในขณะนั้น บนตะกร้าบอลลูนที่ลอยสูงกว่า 100 เมตร เปลวไฟลุกท่วมทั้งโครงสร้าง ควันดำคลุมเต็มท้องฟ้า เสื้อผ้าของผู้โดยสารเริ่มไหม้ บางคนพยายามดิ้นรน บางรายร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีทางออก ไม่มีทางหนี 4 ใน 8 คนทนความร้อนไม่ไหวกระโดดลงมาจากความสูงระดับนั้น ร่างกระแทกพื้นเสียชีวิต ไม่นานนัก โครงสร้างหลักก็พังทลาย ตะกร้าหลุดออกจากบอลลูน ตกจากความสูงกว่า 100 เมตร เสียงโครม ดังก้องไปทั่วเมือง เมื่อฝูงชนวิ่งเข้าไปดู ภาพที่ปรากฏคือ ซากตะกร้าที่แหลกสลาย และร่างของผู้โดยสารทั้งสี่คนที่โดนเผาทั้งเป็น นอนนิ่งไหม้เกรียมอยู่เบื้องล่าง พวกเขาเสียชีวิตทั้งหมด